สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง RB Review วันนี้เราจะพาไปดูอากาศยานขับไล่ที่ยังคงมีบทบาทอย่างโดดเด่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะกับกองทัพอากาศไทยนั่นคือ Saab JAS สามสิบเก้า C Gripen ที่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงถูกยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีประสิทธิภาพสูงและคุ้มค่าที่สุดในระดับเดียวกัน Gripen C เป็นเวอร์ชันที่ได้รับการพัฒนาจากรุ่นก่อนหน้านี้ โดยมีจุดเด่นที่สำคัญคือความคล่องตัวสูง ประหยัดพลังงานและสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นและการลาดตระเวนทางอากาศในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องรุ่นนี้ยังคงทำหน้าที่หลักในฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง กองบิน เจ็ด สุราษฎร์ธานี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในฝูงบินที่มีศักยภาพมากที่สุดของไทย จุดเด่นของ Gripen C คือการออกแบบให้มีขนาดเล็กน้ำหนักเบา และสามารถใช้รันเวย์สั้นได้ทำให้เหมาะสมกับภูมิประเทศของไทย และที่สำคัญคือระบบ avionics ที่ล้ำสมัยสามารถสื่อสารและเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินลำอื่น ๆ และระบบควบคุมภาคพื้นดินในปี สองพันยี่สิบหก ถึงแม้จะมี Gripen E รุ่นใหม่ที่กำลังเข้าสู่กองทัพของบางประเทศ แต่ Gripen C ของไทยยังได้รับการอัปเกรดระบบอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์ เอ ไอ เอ อี ดับเบิลยู และ C ที่ทำหน้าที่เป็นเรดาร์บินได้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายระยะไกลแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้ไทยมีศักยภาพทางอากาศในระดับที่น่าจับตามองในภูมิภาคอาวุธที่ติดตั้งกับ Gripen C นั้นก็ไม่น้อยหน้าไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศ ไอ อาร์ ไอ เอส ที และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หรืออาวุธอากาศสู่พื้นอย่าง จี บี ยู สิบสอง ที่ช่วยให้สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำแม้จะเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบหก แล้วแต่ Gripen C ของไทยก็ยังถือว่าเป็นเครื่องบินที่คุ้มค่าและยังไม่ล้าสมัย ระบบ Maintenance แบบ Smart Maintenance ของ Saab ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา และเพิ่มอัตราความพร้อมรบของฝูงบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ยุทธศาสตร์ Gripen C ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่ แต่เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันทางอากาศที่เชื่อมโยงกันทั้งเรดาร์ ระบบควบคุมและเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เป็นการลงทุนที่ไม่ได้เน้นแค่ความเร็วหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับความร่วมมือของระบบทั้งหมดสุดท้ายนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เช่น เอฟ สิบหก วี หรือแม้กระทั่ง เอฟ สามสิบห้า แต่ในเชิงปฏิบัติแล้ว Gripen C ยังคงเป็นกำลังหลักที่ไว้ใจได้ และคาดว่าจะยังปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้อีกหลายปี หากมีการดูแลและอัปเกรดอย่างเหมาะสม ถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ